แต่พระอาจารย์ไหนที่จะไปหา
เดี๋ยวก็ไม่ถ่าย
พระอาจารย์ที่ดูแลส่วนตัวเหรอ
ใช่
แบบส่วนตัวเลยใช่ปะ
แบบมันจะเป็นแถวมันคิวหนึ่งใช่ไหมเขาก็
อ่า
ใช้เลี้ยงทั้งหมดเลย
ดูแลทั้งหมดเลยเหรอแถวเหรอ อยู่ไหนพระอาจารย์
นี่นี่
ไหน
นี่พี่รถจ่ายนี่นี่เดี๋ยวพ่อไปถ่ายรูป
นิมนต์แล้วเขาต้องไปถ่ายยังแล้วเขารออยู่
ถ่ายได้ปะเฮ้ยยังไม่ได้เลย ไม่ถ่ายไม่ได้
เดี๋ยว ถวายพระอาจารย์ของฮอนด้า
เอ้ยถวายไปแล้ว200อ่ะ ของที่เหลือหมดเลย
เหรอถวายหมด
ให้ถวายให้หมดแล้ว
ถวายหมดแล้วพระอาจารย์หมดแล้ว
พระอาจารย์หมดแล้ว หายหมดเลยถวายเฮ้ยหายอะไรถวาย
พระอาจารย์รู้ว่าแม่ไม่อยู่
ไม่บอกหมดเลย เออ ไปถ่ายรูปกับพระพี่เลี้ยงอ่ะเนี่ยเขาถ่ายกันแล้วน่ะ
ไหน
เขาถ่ายแล้ว
ไหน
เนี่ย
ไป
เร็วไปถ่าย
นิมนต์
เขาถ่ายได้ปะ นั่นน่ะ
นะครับ จะสอบพระอาจารย์
ครับแล้วก็ สำหรับพิธีมอบลูกแก้วนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สา
หลวงพี่ขอ เสียงสาธุการหน่อยครับสำหรับน้องคนไหนครับที่จะกลับบ้านไปเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่บ้างขอเสียงสาธุการหน่อยครับ โอสาธุเอามาอีกทีอีกทีอีกที
สา
ใครตั้งใจนะกลับไปจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ให้ดีกว่าเดิมนะขอเสียงสาธุการหน่อยครับสาธุ โอเคนะครับสำหรับพิธีในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำพานนะครับ
สาธุนมัสการ
ไว้